สวัสดีค่ะ เราจะมาคุยเรื่องทรัพยากรสำคัญของโลกกันนะคะเอ่ออ้างอิงจากเรื่องทรัพยากรโลกและการจัดการอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันเนี้ยเราจะมาดูกันว่าทรัพยากรหลักๆ สัก แปด ประเภทเนี่ยที่ธรรมชาติให้เรามา มันสำคัญยังไง เชื่อมโยงกันแบบไหน
ครับผม
แล้วก็เรื่องการจัดการอย่างยั่งยืนที่เอ่อในเอกสารเขาเน้นย้ำนะคะ
ครับ คือประเด็นหลักที่น่าสนใจในเอกสารนี้เลยนะครับ เขาชี้ว่าทรัพยากรพวกนี้มันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ
อ๋อ ค่ะ
แต่มันเชื่อมกันหมดเลย เป็นระบบเดียวกัน ทั้งพวกที่เอ่อใช้แล้วหมดไปอย่างน้ำมันถ่านหิน
ค่ะ พวก non-renewable
ใช่ครับ แล้วก็พวกที่หมุนเวียนได้หรือ renewable นะครับ การเข้าใจตรงนี้แหละครับ คือหัวใจเลยของการจัดการแบบยั่งยืน
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มจากเอ่อปัจจัยพื้นฐานสุดๆ ของชีวิตเลยดีไหมคะ น้ำค่ะ
ดีเลยครับ น้ำนี่ขาดไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ เอกสารก็เน้นว่าสำคัญมาก ไม่ใช่แค่ดื่มกิน แต่แบบภาคเกษตรนี่ใช้เยอะมาก
ๆ ครับ สัดส่วนสูงเลยทีเดียว
ๆ แล้วแนวทางการจัดการเรื่องน้ำอย่างยั่งยืนที่เขาพูดถึงนี่มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ คือมองแบบองค์รวมเลยครับ ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะ การอนุรักษ์แหล่งน้ำไว้
อืม
ลดการปนเปื้อนต่างๆ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยี การใช้น้ำให้มันเอ่อมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในโรงงานในไร่นา
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับ เรื่องใกล้ตัวเรา การประหยัดน้ำในบ้านนี่ก็สำคัญ ซึ่งพอน้ำดีมันก็ส่งผลต่ออีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน คือดินครับ
จริงด้วยค่ะ ดินนี่เป็นฐานของการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ทำอาหารเลยเนาะ
ใช่ครับ
ในเอกสารเขาพูดถึงปัญหาดินเสื่อมโทรมไว้ยังไงบ้างคะ มีอะไรที่แบบน่าห่วงเป็นพิเศษไหม
มีครับ เขาชี้เลยว่าปัญหาหน้าดินถูกชะล้างพังทลาย กับเรื่องสารเคมีตกค้างเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
อ๋อค่ะ
แนวทางที่เขาเน้นก็คือ ฟื้นฟูความสมบูรณ์ของดิน แบบใช้วิธีธรรมชาติหน่อย
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปลูกพืชคลุมดินกันหน้าดินพัง หรือทำเกษตรผสมผสานไปเลย
อืม เข้าใจค่ะ
มันจะช่วยรักษาเอ่อโครงสร้างดิน ความชื้นในดินได้ดีกว่าเดิมครับ เป็นความมั่นคงทางอาหารระยะยาวเลย
ค่ะ ชัดเจนเลย จากดินน้ำขยับมาดูทัพทรัพยากรมีชีวิตกันบ้างนะคะ เริ่มที่สัตว์เลย
ครับผม
นอกจากที่เราคุ้นๆกัน เนื้อนมไข่หรือใช้แรงงาน มีบทบาทอื่น ๆ ที่น่าสนใจไหมคะ ที่เอกสารพูดถึง
มีครับ เขาเน้นบทบาทในระบบนิเวศด้วยนะครับ อย่างเช่นเอ่อช่วยผสมเกสรกระจายเมล็ดพันธุ์พืช
อ๋อสำคัญต่อความหลากหลายทางชีวภาพ
ใช่ครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงทรัพยากรอีกอย่างโดยตรงเลย คือป่าไม้
ค่ะ
เพราะป่าก็เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งแหล่งอาหารให้สัตว์ป่าเยอะแยะเลย
ป่าไม้นี่เหมือนเป็นศูนย์กลางหลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็เครื่องคุมอากาศที่ว่าผลิตออกซิเจน ชะลอโลกร้อนด้วย
ถูกต้องเลยครับ ป่าไม้เนี่ยเหมือนปอดของโลกเราเลยนะ แล้วก็ช่วยคุมความชื้นอุณหภูมิแถวนั้นด้วย
ค่ะ
ข้อมูลที่เรามีก็เน้นเลยว่าต้องรีบอนุรักษ์ ทั้งกันไม่ให้คนไปทำลายเพิ่ม แล้วก็ฟื้นฟูป่าที่เสื่อมโทรมไปแล้วด้วย
ต้องปลูกป่าเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ต้องทำคู่กันไปเลย ทั้งปลูก ทั้งป้องกัน
เห็นภาพชัดเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเราขยับมาดูเรื่องพลังงานบ้าง อันนี้ก็สำคัญมากๆเลย เอกสารเขาเปรียบเทียบไว้ยังไงคะ เริ่มจากพวกฟอสซิลอย่างน้ำมันก่อนเลย
ครับ น้ำมันนี่ถูกระบุว่าเป็นพลังงานหลักเลยนะ ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกตอนนี้
อืม ใช่ค่ะ
ใช้ผลิตน้ำมันเชื้อเพลิง พลาสติกอะไรเยอะแยะไปหมด แต่จุดที่เขาเน้นคือมันเสี่ยงที่เราพึ่งพามันเยอะเกินไป
เพราะมันมีจำกัด
ใช่ครับ แล้วตอนเผามันก็กระทบสิ่งแวดล้อมตรงๆเลย ส่วนถ่านหินนี่ถึงจะถูกหาง่ายใช้ผลิตไฟฟ้าเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ถูกมองว่าเป็นตัวปล่อยก๊าซเรือนกระจกกับมลพิษอื่นๆ เยอะสุดๆ ตัวหนึ่งเลย
ฟังดูแล้วการพึ่งฟอสซิลเป็นหลักนี้ก็ อืม ท้าทายหลายด้านเลยนะคะ แล้วทางเลือกที่เป็นพลังงานหมุนเวียนล่ะคะ อย่างพลังงานลมเอกสารว่าไงบ้าง
พลังงานลมถูกเสนอว่าเป็นพลังงานสะอาดครับ คือตอนผลิตไฟฟ้าเนี่ยไม่ปล่อยมลพิษ
ค่ะ ดีจัง
ข้อดีคือมันไม่หมดไป แต่ก็มีข้อจำกัดบ้าง เรื่องลมมันมาไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ต้องใช้ที่ที่เหมาะสมจริงๆ
อย่างเช่น
ก็เช่นแถวชายฝั่งหรือที่สูงๆบนเขาที่ลมมันแรงต่อเนื่องนะครับ แต่เทคโนโลยีกังหันลมเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ
ลดผลกระทบเรื่องเสียง เรื่องทัศนียภาพได้ดีขึ้น
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็เรื่องกระทบพวกนกอะไรแบบนี้ด้วย
แล้วถ้าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ล่ะคะ อันนี้น่าจะเข้าถึงง่ายสุดไหมคะ
ใช่เลยครับ แสงอาทิตย์เนี่ยศักยภาพสูงมาก ไม่มีวันหมดด้วย
ติดแผงโซลาร์เซลล์กันได้ง่ายขึ้น
ครับ ติดได้หลายที่เลย ตั้งแต่หลังคาบ้านเราไปจนถึงโรงไฟฟ้าใหญ่ ๆ ที่เป็นทุ่งโซลาร์ฟาร์มเลย
ค่ะ
เอกสารมองว่านี่เป็นกุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะช่วยลดการพึ่งฟอสซิล แล้วก็ลดก๊าซเรือนกระจกได้เยอะมาก
อืม
ทั้งลมทั้งแดดนี่แหละครับ คือทางเลือกที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาว
พอได้มาดูทั้ง แปด อย่างแบบนี้ทำให้เห็นภาพรวมความเชื่อมโยงชัดขึ้นมากเลยนะคะ
ครับ หัวใจสำคัญที่ได้จากข้อมูลนี้คือ ไม่มีทรัพยไม่มีทรัพยากรอะไรที่ใช้ได้แบบไม่มีวันหมดเลยจริงๆ
ค่ะ จริงค่ะ
การที่เราตระหนักถึงคุณค่ามัน ใช้แบบรับผิดชอบ ช่วยกันอนุรักษ์ ฟื้นฟู
ค่ะ
แล้วก็เดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดไปด้วยกัน อันนี้คือทางรอดเลยครับ เพื่ออนาคตเราเพื่อโลกเรา
ขอบคุณมาก ๆ สำหรับข้อมูลเชิงลึกนะคะ